คนเลาะฟ้า
เรื่องราวลึกลับของเสือสมิงเรื่องนี้ เป็นเรื่องที่ชาวบ้านริมป่าเขาใหญ่ได้เล่าให้ฟังว่า สมัยที่แกบวชเป็นพระภิกษุและสึกออกมาใหม่ๆ ก็ตั้งใจจะเข้าไปในเมืองเพื่อหางานทำเหมือนกับคนอื่นๆ แต่ว่าลุงของแกได้รั้งเอาไว้เพื่อให้ช่วยงาน ซึ่งรายได้ก็ไม่ต่างกับคนทำงานในเมือง เพราะในช่วงนั้นมีนักท่องเที่ยวเข้ามามากขึ้น ทำให้มีงานนำทางและเป็นลูกหาบพานักท่องเที่ยวเข้าไปค้างแรมในป่า แกจึงได้ตัดสินใจมาทำงานกับลุง โดยการเป็นลูกหาบให้ ที่ชาวบ้านเรียกลุงแกว่าพรานเจต ตัวแกเองนั้นมีชื่อว่าแสน งานไม่ได้หนักหนาอะไร แต่รายได้ดี นักท่องเที่ยวบางกลุ่มก็ไม่ต้องการคนนำทาง เพราะไม่เข้าป่าลึกมากนัก เพียงแค่มากางเต็นท์นอนชมธรรมชาติตามริมป่าเขา และก็มีบางกลุ่มที่อยากจะผจญภัยด้วยตัวเอง แม้จะมีชาวบ้านคอยเตือนถึงภัยอันตรายภายในป่า หากไม่ชำนาญทางก็มักจะไม่ค่อยเชื่อฟังกันมากนัก อย่างเช่นกับชายหนุ่มหกคนกลุ่มนี้ที่พากันมาท่องเที่ยวที่เขาใหญ่ด้วยตัวเองแบบผจญภัย สุดท้ายก็พลัดหลงอยู่ในป่าจนหาทางออกไม่ได้ จนผ่านไปสามวันไม่มีใครออกมาจากป่า ทำให้ชาวบ้านเกิดความเป็นห่วงไปด้วย จึงได้มาขอความช่วยเหลือจากพรานเจตที่ชำนาญป่ามากกว่าใคร ออกตามหาชายหนุ่มกลุ่มนี้เกรงว่าจะมีอันตรายเกิดขึ้น สมัยนั้นไม่สะดวกกับการที่จะไปแจ้งเจ้าหน้าที่ เพราะการเดินทางนั้นยากลำบาก พรานเจตจึงรับอาสาเข้าไปตามหาชายหนุ่มทั้งหกคน โดยได้นำนายแสนซึ่งเป็นหลานชายเดินทางเข้าไปด้วย เริ่มจากจุดที่ทั้งหกคนเข้าไป ซึ่งเข้าป่าไปลึกมากพอสมควร ก็พบเข้ากับเต็นท์ที่พักที่ละเกะละกะเต็มไปหมด แต่ไม่มีวี่แววของผู้คนที่อยู่แถวนั้น ก็พากันเดินตามรอยที่พอหลงเหลืออยู่บ้าง ที่พากันเดินหายเข้าไปในป่าลึก ตกช่วงบ่ายแก่ๆ พรานเจตก็สั่งให้นายแสนทำนั่งห้างขึ้นมาบนต้นไม้ เพราะใกล้จะมืดค่ำเต็มที เกรงจะมีอันตรายเกิดขึ้น เป็นครั้งแรกที่นายแสนได้ค้างคืนในป่า ความเงียบวังเวงที่เกิดขึ้น จนมีเสียงแปลกๆมากมาย ที่ลอยมาทางโน้นทีทางนี้ที หากไม่มีพรานเจตอยู่ด้วย อาจจะประสาทหลอนเอาได้ง่ายๆ รุ่งเช้าก็รีบเดินทางออกตามหาคนทั้งหกที่หายไปกันต่อ จนเกือบเที่ยงเที่ยงของวันนั้น ร่องรอยของคนทั้งหกนั้นก็หายไปเสียเฉยๆ ในป่าทึบ ซึ่งบริเวณนั้นไม่มีแม้แต่เสียงนกเสียงสัตว์จนรู้สึกว่าผิดสังเกต จึงได้พากันหยุดพักนำเนื้อแห้งออกมาย่างกิน ขณะที่นั่งมองไปรอบๆจู่ๆก็ได้ยินเสียงร้องเรียกดังออกมา มองหาที่มาก็ไม่พบว่ามีใครอยู่แถวนั้น มีเสียงร้องถามมาว่า พรานเจตกับนายแสนมาจากไหน พรานเจตก็ร้องตอบไปว่ามาจากหมู่บ้าน มาตามกลุ่มนักท่องเที่ยวหกคนที่หายตัวไป แต่เหมือนว่าเจ้าของเสียงลึกลับนั่นจะไม่ค่อยเชื่อมากนัก เพราะไม่เคยพบเจอกับทั้งสองมาก่อน แต่พรานเจตก็หาวิธีทำให้เชื่อจนได้ และยอมบอกว่าพวกตนนั้นอยู่บนต้นไม้ พรานเจตกับนายแสนก็มองหาอยู่บนต้นไม้ใหญ่แถวนั้น จนเห็นคนทั้งหกเกาะกลุ่มกันอยู่บนต้นไม้สองต้นใกล้ๆกัน โดยการใช้กิ่งไม้นั้น มาวางซ้อนๆกันจนกลายเป็นห้าง นั่งได้อย่างสบาย หากมองจากด้านล่างไม่สามารถที่จะมองเห็นได้ แต่ปืนทุกกระบอกของคนทั้งหก ยังพุ่งเป้ามาที่พรานเจตกับนายแสน เหมือนยังไม่เชื่อใจมากนัก พรานเจตจึงยกปืนลูกซองคู่ใจของตนสับไกเปรี้ยง ต้นไม้เล็กๆที่อยู่ใกล้ถึงกับขาดเป็นสองท่อนทันที จนมีสองสามคนนั้นยอมเชื่อใจและปีนลงมาจากต้นไม้เพื่อพูดคุยด้วย นายแสนจึงส่งอาหารขึ้นไปให้คนที่เหลือ เพราะเห็นว่ามีคนบาดเจ็บอยู่ด้วย หลังจากที่พูดคุยจึงได้รู้ว่าเกิดอะไรกันขึ้น ว่ามีพรานแก่ๆกลายเป็นเสือสมิงเข้ามาทำร้ายเอา จนต้องพากันหนีขึ้นไปอยู่บนต้นไม้ ทั้งหกคนนั้นได้มีการยิงกระสุนปืนใส่แต่ไม่สามารถเจาะเข้าผิวหนังมันได้ แต่ที่พากันตกใจตั้งแต่แรกก็คือ นายพรานแก่นั่นกลายเป็นเสือไปได้อย่างไร และมันยังคงเดินวนเวียนอยู่ไม่ไปไหน โดยมาทั้งที่ในร่างของพรานแก่หรือไม่ก็เสือ พรานเจตจึงได้วางแผนกำจัดเสือสมิงนั่น เพราะไม่เคยมีปรากฏมานานมากแล้วในป่าแห่งนี้ นายแสนนั้นตื่นเต้นมากเพราะไม่เคยพบเจอกับเสือสมิงตัวเป็นๆมาก่อน ตกลงวางแผนกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วพรานเจตก็ให้นายแสน หาไม้ปีนขึ้นไปมัดห้างอยู่ไม่ไกลจากคนทั้งหกมากนัก พอตกค่ำคนทั้งหมดก็นั่งรอกันตามแผนที่ได้ตกลงกันไว้ ไม่ดึกมากนักก็มีบางอย่างมุ่งหน้าเข้ามา เป็นอย่างที่ชายหนุ่มทั้งหกคนนั้นบอกเอาไว้ ชายแก่ลักษณะเหมือนกับพราน เดินมาหยุดอยู่ไม่ไกลจากนั่งห้างของคนทั้งหมดมากนัก แต่ว่าร่างที่ทุกคนนั้นเห็น ทำเอาทุกคนที่นั่งกันอยู่บนนั่งห้างตัวแข็งทื่อแทบไม่หายใจ เพราะเป็นร่างของพรานเจต ที่ยืนร้องเรียกอยู่ด้านล่าง ไม่มีใครขยับเคลื่อนไหวใดๆทั้งสิ้น ต่างก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงได้มีพรานเจตเกิดขึ้นทั้งสองคน โดยที่อยู่บนต้นไม้นั่นก็คนหนึ่ง แล้วก็อยู่ด้านล่างนั่นอีก ขณะที่ทุกคนกำลังตะลึงกันอยู่รวมกระทั่งนายแสนซึ่งเป็นหลานของพรานเจตนั้นด้วย เสียงปืนก็ดังขึ้น ปัง ร่างของพรานเจตที่ยืนอยู่ด้านล่าง ถูกกระสุนปืนเข้าเต็มแผ่นหลังจนหัวทิ่ม เสียงร้องคำรามด้วยความเจ็บปวด กระสุนอาคมที่มีติดตัวไว้เพียงเม็ดเดียว ไม่ทำให้ตายแต่ก็บาดเจ็บไม่ใช่น้อย ทุกคนยังคงนิ่งเงียบไม่พูดไม่จากันถึงเรื่องที่เกิดขึ้น ขณะที่พรานเจตนั้นกระโจนลงจากนั่งห้างทันที เพราะไม่ต้องการให้เสือสมิงนั่นรอดไปได้ สร้างความตกตะลึงให้กับคนทั้งหมดเข้าไปอีก แม้แต่ตัวนายแสนเอง ในมือของพรานเจตนั้นมีเพียงมีดหมอเพียงเล่มเดียวเท่านั้นที่กำไว้แน่น พุ่งเข้าใส่เสือสมิง ที่คืนร่างกลายเป็นเสือไปแล้วอย่างไม่เกรงกลัว ท่ามกลางสายตาของชายหนุ่มทั้งหกคนรวมกระทั่งนายแสนซึ่งเป็นหลานของพรานเจต มีดอาคมของพรานเจตนั้นทิ่มแทงเข้าที่เนื้อหนังของเสือสมิงนั่นหลายแผล จนเลือดสดๆแดงฉานไปทั่ว แต่ว่าคมเขี้ยวของเสือนั่น ไม่ระคายผิวหนังของพรานเจตแม้แต่น้อย ใช้เวลาไม่ถึงห้านาทีทั้งคู่ก็หมดเรี่ยวหมดแรง นอนแผ่ล้ากันอยู่ตรงนั้นเอง พรานเจตนั้นหอบจนซี่โครงบาน แต่เสือสมิงนั่นขาดใจตายเสียสนิท เมื่อเห็นว่าเสือนั่นตายแล้วนายแสนกับทุกคนก็รีบปีนลงมาจากนั่งห้าง เพื่อรีบมาช่วยเหลือพรานเจต ตามลำตัวของพรานเจตนั้น ไม่พบว่ามีบาดแผลใดๆบนเรือนร่าง แม้แต่ตัวนายแสนเองก็ไม่เคยรู้ว่าลุงของตนเองนั้น มีของดีอยู่ หลังจากที่พักจนหายเหนื่อยก็พากันประคองร่างของคนเจ็บและพรานเจตออกมาจากป่า หลังจากเหตุการณ์วันนั้น หนุ่มทั้งหกคนก็ไม่ได้กลับมาเที่ยวที่ป่าแห่งนี้อีกเลย นับเป็นประสบการณ์ที่แปลกประหลาด กับนายแสนและหนุ่มๆทั้งหกคนนั่น
ไว้พบกันใหม่ <laughs>